ถูกที่สุดในโครงการ ถูกที่สุดในทำเลย่านนี้ บ้านเดี่ยว พร้อมอยู่ พร้อมเฟอร์ สามล้านกว่าบาท และที่สำคัญมาในคอนเซปต์ที่ว่าคุณเลือกได้ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมในรายละเอียดของบ้าน ช่วยกดติดตามช่อง Future Home บ้านมือสองของเราไว้ก่อน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านดีๆ สวยๆครับ และที่นี่คือโครงการสารินซิตี้พระรามสองโซนเฉลียงจันทร์ตั้งอยู่ที่ถนนสาริน ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง สมุทรสาคร สำหรับบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ในราคา สามล้านสองแสนบาทเท่านั้นเอง สำหรับการเดินทางท่านที่ขับรถมาจากกรุงเทพ หรือว่าจะเลือกใช้ทางด่วน ก็สามารถที่จะใช้ทางด่วน โดยเลือกทางลงเป็นทางลงสมุทรสาคร แล้วขับมุ่งหน้าตรงมาเรื่อยๆจะเจอกับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกแล้วข้ามแยกมาตรงมาอีกนิดเดียว จะสังเกตเห็นร้านกระเบื้องบุญถาวร แล้วให้เตรียมเลี้ยวซ้ายออกคู่ขนาน เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยคอกกระบือ ประมาณ สี่ กิโล ก็จะพบกับโครงการสารินซิตี้ ซึ่งเข้ามาในโครงการก็จะพบกับทะเลสาบขนาดใหญ่ ถนนหนทางที่กว้างขวาง สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการปั่นจักรยาน ก็สามารถที่จะปั่นจักรยานเล่นยามเย็นๆได้ ระยะทางยาวไกล ปั่นแบบได้สบายใจเลย สำหรับวันหยุดวันว่าง อยากจะไปช้อปปิ้ง ก็มีห้างบิ๊กซีแมคโครโฮมโปรโลตัสครบ ชอบห้างไหนไปห้างนั้น หรือว่าจะเลือกห้างใหญ่ๆ อย่างห้างเซ็นทรัลก็มีเซ็นทรัลพระรามสอง และก็ยังมีห้างเซ็นทรัลมหาชัย การเดินทางก็สะดวกสบายทั้งสองฝั่งเลย ในส่วนของโรงพยาบาลก็มีโรงพยาบาลนครธนแต่ถ้าจะมาฝั่งมหาชัยก็จะมีโรงพยาบาลเอกชัย โรงพยาบาลวิชัยเวช การเดินทางก็สะดวกสบายเช่นเดียวกัน มีลูกมีหลานก็สามารถที่จะส่งเข้าโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนอนุบาลสมฤดีสารินซิตี้ตั้งอยู่ในโครงการนี้เลย ถ้าโตขึ้นมาหน่อย ก็ส่งเข้าโรงเรียนอัสสัมชัญ ในส่วนของอัสสัมชัญระยะทางมาถึงโครงการนี้เพียงแค่ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกัน ในส่วนของประตูเข้าบ้าน ก็จะเป็นประตู เหล็กรางเลื่อน เปิดออกได้กว้างนะครับ เข้ามาในบ้าน เราก็จะเจอในส่วนของโรงจอดรถ โรงจอดรถเนี่ยก็มีการทำกันศาสตร์ทำหลังคาคลุมกันแดดกันฝนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในบ้าน ซึ่งบริเวณตรงในบ้านเนี่ย ตรงนี้เขาทำเป็นห้องรับแขก ประตูเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะครับ ตรงนี้เราก็เหมาะที่จะจัดวางเป็นห้องรับแขก มีโซฟาให้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะติดวางทีวี หรือว่าถ้าไม่ชอบก็อาจจะมา มาบิ้วเป็นตู้โชว์หรืออะไรก็ได้ มีหน้าต่างที่จะเปิดออกไปรับแสงธรรมชาติคือหน้าต่างเนี่ยเปิดเปิดได้กว้างเลยนะจริงๆตอนกลางวันเนี่ยอยู่ได้โดยไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะ แต่ตรงนี้เป็นทางเข้าที่เข้าไปในบ้านอีกทางหนึ่ง จอดรถด้านนี้แล้วก็เดินเข้าบ้านฝั่งนี้ฝนตกไม่เปียกนะครับเพราะว่ามีหลังคากันสาดคลุมเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วประตูก็เปิดออกไปได้กว้างนะ พอเข้ามาในบ้านเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงความโล่งๆ เพราะว่าจะสังเกตเห็นตัวฝ้าความสูงของฝ้าเนี่ยน่าจะประมาณเกือบเกือบเจ็ดเมตรเลยนะครับทุกคน ติดกระจกข้างบ้านฝั่งนี้เราก็อาจจะมาทำเป็น ทีวี ทำเป็นห้องรับแขกได้อีกโซนหนึ่งนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้จะเป็นแบบบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำ จะมีห้องน้ำอยู่ข้างล่างหนึ่งห้อง ในส่วนของห้องน้ำก็ วางสุขภัณฑ์ของคอตโต้เอาไว้ มีการทำแยกส่วนอาบน้ำเป็นส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้ให้ติด อ่างล้างหน้ากระจกเงามีหน้าต่างบานฟิกบานกระทุ้งที่เราจะเปิดออกไปให้แสงธรรมชาติเข้าได้อากาศก็จะถ่ายเทได้ดี ติด shower เอาไว้พร้อมใช้งานแล้ว เข้ามา ในส่วนของห้องครัว ตรงนี้เขาทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ ติดอ่างล้างจาน มีตู้เก็บของเก็บของได้ แล้วก็ตู้แขวนด้านบนติดเครื่องดูดควันเอาไว้ให้ด้วย อันนี้เป็นตู้เย็นเขาแถมให้ด้วยนะตู้เย็น ชุดโต๊ะกินข้าวชุดโต๊ะกินข้าวแถมให้ มีหน้าต่างสองฝั่งนะครับที่จะเปิดรับอากาศเวลาที่เรากินข้าวไปก็ ข้างบ้านเอาไปจัดสวนด้านหลังบ้านก็ได้ แต่ห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องเก็บของ คือห้องเก็บของขนาดขนาดใหญ่มากคือคือเข้ามาได้เลยอะ เก็บของกระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่ๆถุงก๊อฟใบใหญ่ๆเก็บอะไรได้เยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนบ้านกัน ขึ้นมาข้างบน สเปคพื้นของเขาก็เป็นกระเบื้อง ปูกระเบื้องเอาไว้ คือข้างบนเนี่ยเราจะมองเห็น โล่งๆมองเห็นเวลามีแขกใครไปมาเนี่ยเรามองเห็นด้านข้างล่างหมดเลยนะอย่างที่ผมบอกว่าตัวเนี้ยมันจะสูงโปร่ง ก็จะทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดเลย ข้างบนจะมีอยู่สามห้องนอนเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนที่สามก่อน นี่คือขนาดของห้องนอนที่สาม ก็มีหน้าต่างที่ติดเอาไว้รอบทิศ มีแถมแอร์ให้ด้วย เตียงนอน ซึ่งเตียงนอนตัวนี้ที่นอนตัวนี้ก็แถมให้ด้วย คือจริงๆวางเตียงหกฟุตได้เลย ห้องนอนที่สองก็ขนาดใกล้เคียงกัน จริงๆมีหน้าต่าง หน้าต่างนี่มีอยู่อีกสองฝั่งนะเพียงแต่ว่าเขาเอาตู้มาบัง ตู้เสื้อผ้าตัวนี้ แถมให้ด้วย มีแอร์แถมให้ด้วย หน้าต่าง สองฝั่งเปิดรับอากาศได้ ห้องน้ำข้างบนจะมีอยู่หนึ่งห้อง ซึ่ง ทั้งสามห้องก็จะใช้ห้องน้ำแชร์กันทั้งหมดเลย ห้องน้ำก็มาตรฐาน ติดสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้าติดกระจกเงาเอาไว้ มีกระจกบานกระทุ้งบานฟิก ส่วนอาบน้ำก็แยก ถ้าเราอยากจะได้ความเป็นสัดส่วนเนี่ย เราก็อาจจะมาทำเป็นกระจกกั้น ขึ้นมาอีกก็ได้ ก็จะแยกชัดเจนเลย ระหว่างส่วนเปียกส่วนแห้ง น้ำก็จะไม่กระเด็นออกมาข้างนอก แล้วก็นี่คือห้องนอนใหญ่ จะอยู่ในโซนด้านหน้าบ้าน มีระเบียงที่เราสามารถที่จะเปิดออกไปใช้งานได้จริง เปิดออกไปรับลมชมวิวตรงนี้ ในส่วนของระเบียงเนี่ยเราอาจจะหาเป็นต้นไม้มาปลูก เวลาตื่นเช้ามาก็จะมองเห็นต้นไม้ที่เราปลูกเลย มีหน้าต่างติดเอาไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ มีตู้เสื้อผ้าแถมให้ มีแอร์แถมให้ ติดมุ้งลวดเอาไว้ให้ด้วย และตรงนี้เป็นส่วนบริเวณด้านข้างบ้าน ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆ ที่เราอาจจะมาปูกระเบื้องเพิ่มเพื่อให้ความสวยงามมากขึ้นก็ได้ เดี๋ยวพาเดินดูรอบ ข้างบ้านอีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราอาจจะมาปูหญ้าปรับพื้นใหม่ ปูหญ้าเขียวๆใหม่ แล้วก็ปูกระเบื้องเพิ่มเข้าไปเพิ่มเติมในส่วนของลานซักล้างหลังบ้าน อาจจะทำหลังคาคลุมออกมาอีกสักนิดนึง ก็จะดูเรียบร้อยมากขึ้น และตรงนี้เป็นทางเดินสาธารณะในโครงการ ติดอยู่กับที่ดินอีกหนึ่งแปลง ซึ่งเป็นแปลงมุม ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ดิน หกสิบ ตารางวา ซึ่งประกาศขายในราคา หนึ่งล้านบาท นั่นหมายความว่าถ้าทุกคนซื้อบ้าน หลังนั้น พื้นที่ดิน ห้าสิบ ตารางวา แล้วบอกว่าที่ดินไม่พอ อยากจะขยายเนื้อที่ดินเพิ่ม ก็สามารถที่จะซื้อรวบไปเลยทีเดียวได้ เราก็จะได้บ้านในราคา สี่ล้านสองแสนบาท พร้อมกับได้ที่ดินทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ตารางวา และนี่คือคอนเซปต์ที่ว่าคุณเลือกได้ สำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจ สามารถโทรเข้ามานัดชมบ้านกับเราได้ หรือว่าท่านที่กำลังต้องการที่อยากจะขายบ้านหลังเดิมอยู่ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขในการฝากขายบ้านกับเราได้ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ หก แปด แปด หก หก ก็ได้ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Future Home บ้านมือสองของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านดีๆ สวยๆ ถูกๆ ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ